ก็สวัสดีครับ
สวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย
ผม Allaround นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม eFootball เดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความหล่อเท่ smart hard ของผมเองนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ก็คือ การที่ผมจะเอากองหน้าสายฟรีนะครับ ไป ถล่มกองหลังสายเติมของทีมใน rank นะครับ ดูว่าผมจะทำได้ไหม ซึ่งกองหน้าสายฟรี 3 ตัวที่ผมมีนะครับ ซึ่งทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่ามันแจก ไอโคมันแจกครับทุกคน ดูตัวแรกเนมาจูเนียนะครับ เนมาจูเนียนี่ได้มาจากไหน ได้มาจากการยิงจุดโทษ daily game นะครับ น่าจะแลบแรกเลยไอเลวานดอฟสกี้นี่ผมไม่แน่ใจว่าได้มาจากไหนแล้ว แต่รู้สึกว่ามันแจกเข้า login สักอย่างนี่แหละ แล้วมันก็แจก แล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับ ได้มาจากการกล่องฝรั่งเศสให้สุ่มครับ5ตัว แล้วเอ็มบัปเป้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งทุกคนก็เคยต้องได้อยู่แล้วครับ โอเค ทีมเราก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะไปดูกันว่าเราจะสามารถทลายทีมฝ่ายตรงข้ามที่แบบเติมแบบครบเซตได้ไหมมาดูกัน Let's go เจอละ ลุย เป็นฝ่ายทีมเขาได้เริ่มก่อนนะครับ จังหวะนี้ บีบพื้นที่ โยนมา โอเค เก็บบอลได้ นี่ เคลียร์ไปดิ โมงไปก่อนลูดิเกอร์ สวยงามมาก เข้ากลาง เข้ากลาง โอ้โห ไปสิ ไปดิ เกือบไป โคเบล จ่ายกลาง กลางอ่ะ ม้วนตัวดีจ่ายกลาง แทงกลางหลุดแล้วครับ จังหวะนี้เริ่มคน นี่ไง โอ้โห นิดเดียว ยิงเลยแล้วกัน รีบไปวะ รีบไปวะน้อง โมงไปดิ กลางแดเนียลโอโมส่งให้เลวันดอฟสกี้ โอเดกาด แดบมาลูกนี้เกือบไปละ กองหลังเอาเอ็มบัปเป้ไม่อยู่หรือเปล่า อยู่วะ คุณเด้ส่งให้เอ็มบัปเป้ส่งให้โอเดกาด โอเดกาดหาล็อกล็อกล่อล่อแล้วลูกนี้หลุดมาแล้ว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 ปล่อยเข้ากลางยิงหักคอ 1-0นะครับทุกคน เรวันดอตกี้ล่างแจกนะครับทลายเกมกองหลังฝั่งตรงข้ามได้อย่างหมดจดอ้าวไม่ดูว่าหำมา เริ่มกันต่อ คิมมิกส่งมาทางขวาฮาคิมมี่ส่งมาตรงกลางติดโรดี้ของผมโมเดกาจ่ายขึ้นหน้ามา ซ้ายว่างหรือเปล่าเนมาจูเนียร์ซานดาดิโอวิ่งมาอย่างไวชิปลูกนี้เลวาน เกือบไปแล้วอะเกือบ เดี๋ยว จะใช้ลูกสูตรสุดลูเตี๋ยวเสียวลู <laughs> หยอกหยอก ปั๊บ ทีโอ เลวาน2ประตูไปแล้วเลวานดอสกี้ครับ เปิดอย่างแม่นยังไม่ทันจบครึ่งแรกซัดไปแล้ว2ประตูนะครับ กองหน้าสายฟรี ถ้าใครอยากใช้ ก็ใช้ได้เลยครับเพราะว่ามันฟรี <laughs> มันแจกทุกคนอยู่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ก็ไม่รู้เอาตัวอื่น <laughs> ถ้ายังไม่ได้ก็เล่นตัวอื่นเถอะมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ไป เนมาล็อกเนมาล็อก คึงมาลูกนี้ ไม่ได้ว่ะ คุณเด โรดี้ โอเดกาส่งให้เอ็มปาเป้เอ็มปาเป้ยังไงเอ็มปาเป้เอ็มปาเป้โอ้โห เอ็มปาเป้พยายามจะแหวก2นะครับเก๋โรดี้ส่งมากลางแดเนียลโอโมมึงเล่นไม่ถึงครึ่งแรก stamina มึงจะหมดแล้วเหรอ ให้โอเดกาแทงตรงๆลูกนี้ได้แล้ว1ทีแล้วก็ยิงเข้าไปเป็นแฮตทริกของเรวานดอฟสกรีนะครับผมจังหวะนี้ ดูท่าทีแล้ว ฝั่งตรงข้ามจะออกหรือเปล่า ออกเปล่า ส่งมาเอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ โอ้โหพี่ก็ยิงโหดเกิน จบครึ่งแรกจัดไป 3-0 นะครับโอ้ยเอาเรื่องอะเนี่ยเอาเรื่องเนมามิสึเก เนมามิสึเก ไอซีมาซีนามาซาไป โอเคมาต่อครึ่งหลังกันนะครับดูเหมือนฝ่ายตรงข้ามจะมีการปรับแผนนิดหน่อยแต่เราก็ไม่หวั่นเพราะว่าเรามาเอาประตู มายูเชียจ่ายมาให้คอสตาตูต้า โรดิโก้แตะลูกนี้ออกไปเองนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยฝ่ายตรงข้าม ส่งมาให้โอเดกาตรงกลางโรดี้ให้แดเนียลโอโม ไม่ได้เฮ้ยลูกนี้มันหลุดมา ลูกนี้มันยิงโคเบียวปัดได้ปลายมือนะครับ เกือบไปแล้วครับโทษทีครับโคเบลมันเหนียวครับน้องประตูสายฟรีเหมือนกันนะ ถ้าสังเกตจริงๆนะทีมผมก็สายฟรีทุกตัวเลยนะ ไม่ใช่ฟรีแค่กองหน้าฟรีทุกตัว โอ้ โคเบลก็ได้มาจาก daily game ยิงจุดโทษเหมือนกัน ลูกนี้ทำการเซตประตูจากด้านหลัง ลูดิเกอร์จ่ายมาให้ตรงกลางโรดี้จ่ายให้เดนิเอลโอโมล่างสเปนโอ้โห ติดคอสตาตูต้านะครับจังหวะนี้ลูดิเกอร์ให้โรดี้ ส่งให้นี่ วิ่งสอดเข้ามาเดนิเอลโอโมเห็นตัวว่างโดนฮาคิมี่ฝั่งนู้นตักไปได้นะครับเอ็มบัปเป้จ่ายกลับมากลางวิลเชียร์ยิง ระยะไกลไปหน่อย ไม่มีปัญหาสำหรับโคซาเบล เดนิเอลโอโมพลิกกลางมาให้โรดี้จ่ายตัดไปเดนิเอลโอโมส่งไปให้เนมาจูเนียร์เดนิเอลโอโมวิ่งสอดไปเดนิเอลโอโมทำอะไร วิลเชียร์ตัดบอลมาได้ตรงกลางฟิลโฟเดนโดลูดิโกตักไป โอเดกาด ตีโอเฮนาเดสวิ่งสอดเข้าไปลูกนี้ยังไงโอ้โหจับบอลยาวเป็นวาเลยครับผมโอเดกาดยังไง วิลเชียร์ ตีโอเฮนาเดส ตัดบอลมาได้ สวยไปเลยโอ้โหแดเนียลโอโมดึงจังหวะลูกนี้ โคตรสวยโอ้ยเฮียโอ้โหกองหลังแม่ง เลวานเงียบเลยครับ โอ้ยส่งมาแล้วลูกนี้ปั่นโค้งโค้งโคเบลยังเจ็บไว้ได้สบาย ออกขวามาเลยคุณเด้ว่างคุณเด้ไปคุณเด้สอดไปคุณเด้จ่ายกลางมาคุณเด้ยังไปอยู่คุณเด้ยังไปอยู่คุณเด้ทันไหมคุณเด้ทันส่งให้เอ็มบัปเป้ ชิป ไอ้เหี้ยกูกดผิดไอ้สัส กูจะยิงเต็มข้อไอ้ ยังได้อยู่เอ็มบัปเป้ยังได้อยู่ส่งเข้ากลางมาให้โอเดการ์ด จบไปชนะ 3-0 ในการยิงของโรเบิร์ตเลวานดัสกี้เอาบอลกลับบ้านไปดูกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างกับการใช้กองหน้าสายฟรีผมบอกเลยว่าเล่นได้อยู่นะครับถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเล่นก็เอาลองเอาไปเล่นดูแต่ถ้าเล่นบ่อยๆเข้าผมบอกเลยว่ามีหัวร้อน <laughs> โอเค แต่เอาจริงๆก็เล่นได้อยู่นะ ถ้าสมมุติว่ามันมีเนม่า มีเอ็มบัปเป้และอีกตัวหนึ่งอะเอาเป็นตัวที่แบบ โหดๆมาหน่อยอะที่เราเติมหน่อยอะ ก็เล่นได้อยู่ก็สำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วผมจะทำคลิปอะไรอีกรอดูครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้ว bye bye พวกเด็กน้อยทั้งหลาย